ค่ะส่วนนี้นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างเพจในมือถือแบบง่ายๆกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักก่อนว่า pattern ของ Facebook เนี่ยเขามีอะไรยังไงบ้างนะคะ ส่วนแรกคือจะเป็นของ บัญชีโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ Facebook ส่วนตัวนะคะคือ pattern ของมันอย่างที่1นะคะ ส่วนที่2เนี่ยจะเป็น แฟนเพจนะคะเป็นแฟนเพจที่เรากำลังจะสร้างกันนะคะ เราเรียกสั้นๆว่าเพจนั่นเองนะคะ 3 ก็คือบัญชีโฆษณาส่วนตัวนะคะ บัญชีที่เราใช้ยิง ad โฆษณาว่าใช้ทำเงินให้เรานั่นเองค่ะ ความแตกต่างของมันก็คือนะเฟซส่วนตัวเนี่ยมันจะมีเพื่อนได้แค่ 5,000 คนเท่านั้นเองนะคะ ส่วนแฟนเพจเนี่ยค่ะจะมาในลักษณะของเป็นผู้ติดตามนะคะ ตัวนี้จะไม่จำกัดจำนวนนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าบางเพจโอ้ยคนไลค์เยอะติดตามเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ แต่ละอย่างคุณสมบัติจะต่างกันออกไปนะคะ ส่วนบัญชีโฆษณานะคะ ก็จะเพิ่มเพื่อนไม่ได้นะคะ แต่ว่าจะใช้ทำเงินให้เราได้อย่างเดียวนะคะ ไว้ทำโฆษณาอย่างเดียวนะคะ โอเค เรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเราไปที่โปรไฟล์นะคะ จากนั้นเราไปที่คำว่าเมนูด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ กดสร้างตรงนี้ได้เลยค่ะ ง่ายมากนะคะ เริ่มต้นใช้งาน จากนั้นเราก็เลือกนะคะ หมวดหมู่ที่เราต้องการจะสร้าง เราขายสินค้าอะไร หรือจะทำเพจออกมาในแนวไหน เราก็เลือกหมวดหมู่นั้นๆนะคะ เราสามารถกดค้นหาคำพวกนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดถัดไปแล้วตั้งชื่อเพจได้เลยนะคะ สมมติว่าฝ้ายเอาอะไรที่มันเป็น ง่ายๆเนาะ นี่เว็บบล็อกแล้วก็แรงบันดาลใจนะคะ ตั้งชื่อไปเลย ชื่ออะไรก็ได้นะคะ อย่าคิดมากนะคะ ให้มันสอดคล้องกับสินค้าหรือสิ่งที่เราจะทำนะคะ บ่งบอกเป็นชื่อร้านของเราอะค่ะ มันก็เหมือนชื่อร้านเนาะ เราก็ตั้งไปเลย เสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ โอเค เราก็รอให้มันมาปุ๊บ ถ้าเรามีเว็บไซต์แล้วก็ป้อน ถ้าไม่มีก็กดฉันไม่มีจากนั้นถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็มันจะขึ้นมาให้เราเพิ่มรูปภาพในเพจนี้นะคะ แล้วก็เลือกภาพได้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไฟเอารูปกระเป๋า รูปกระเป๋าแล้วกัน ใส่ไปเลย รูปอะไรก็ได้นะคะ เราใส่ไปเลย ที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำนะคะ ภาพหน้าปกก็เหมือนกันนะคะ ก็ใส่รูปไปเลย จากนั้นก็กดเรียบร้อยค่ะ โอเค พอเปิดมาปุ๊บเราได้แล้วหน้าเพจตรงนี้นะคะ เราก็มีเพจของตัวเองแล้วนะคะ ก็ ตรงนี้เราจะใส่ปุ่มเข้าไปก็ได้นะคะ ใส่ปุ่ม กด เราให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำอะค่ะ อย่างที่บอกว่าเราอยากให้ลูกค้าส่งข้อความส่งอีเมล โทรหาหรือว่าจะจองหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ กดลงไปเลย ฝ้ายจะเอาคำว่า ส่งข้อความแล้วกันนะคะ ก็กด ติ๊กตรงนี้ส่งข้อความ โอเคได้แล้วกดบันทึกเลยค่ะ ปุ๊บเห็นไหมคะ มันจะกดสร้างปุ่มให้เราตรงนี้ก็จะกลายเป็นส่งข้อความนั่นเองนะคะ เวลาโพสต์เราก็โพสต์เหมือนกันกับหน้า Facebook ทั่วไปค่ะ Facebook ของเราค่ะที่เป็น Facebook Profile ไม่ยากเลยนะคะ เราก็ โอเคสมมติว่าเราอยากจะโพสต์นะคะ ก็เหมือนกันกับภาพโปรไฟล์ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันนะ ปุ๊บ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 ฉันรักเธอนะคะ กดรูปภาพปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เลือกภาพตัวเล็กแล้วกัน เรียบร้อยกดดำเนินการต่อเห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง ทำเหมือนที่เราทำในหน้าเฟซอะค่ะ เราอยากกรอกข้อมูลเพจอะไรให้มันสมบูรณ์เราก็สามารถกด เข้าไปตรงนั้นได้เลยนะคะ โอเค เราสามารถเชิญเพื่อนได้นะคะ ตรงปุ่มที่เราเห็นเป็นแถบสีน้ำเงิน เห็นไหมคะ เนี่ยเชิญเพื่อนตรงนี้ ค่ะ ก็ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ เราก็มีแฟนเพจเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เราสามารถให้เพื่อนมาติดตามเราได้นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ถ้าเรากดถูกใจมากกว่า 10 คนขึ้นไปนะเขาก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆมาให้เราลองเล่นดูนะคะ